สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูไข่มุกของแบร์เฮาส์แบบง่ายๆนะครับเริ่มแรกก็ต้องมีไข่มุกก่อน หัวน้ำตาลทรายนะครับผม เริ่มแรกนะฮะเราก็หยิบชาที่เป็นชาดำนะครับกล้องมาใกล้ๆหน่อย นี่ชาดำเย็นนะครับผมชาสำเร็จนะครับไม่ต้องปรุงร้อนอะไรนะฮะ เริ่มแรกเรามีชาต้องมีนมครับผม เราใช้เป็น นมโฟร์โมสนะครับผมนมโฟร์โมสสำเร็จนะฮะ นมโฟร์โมสสำเร็จนะครับผมเริ่มแรกก็ตัดนะครับผม ตัดนะฮะ เราต้องผสมตัวชากันก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง ทำครั้งแรกครับผม เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมา ครับเปิดชาออกมา แล้วเราทำการใส่ ชาลงไปครับผม โอเคไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับใส่ไปนิดเดียวพอ แล้วก็ต้องใส่นมใช่ไหม เอ๊ะ โอ้ย โอเคครับผมใส่นมหมดกล่องเลยครับผมแล้วก็เติมชาเข้าไป โอเค ครับผมแล้วก็จากนั้นก็ทำการใช้ ช้อน มันคือส้อมนะครับผมก็ใช้ส้อมนะครับในการคนนะครับ แล้วนี่นะครับคน นะครับแล้วก็ชิม
แดกไม่ได้
ใช้ได้อยู่ รสชาติชานมเนี่ย แต่มันจะ นมโฟโมรสชาติจะเด่นมานิดนึง ก็ทำการ ตักน้ำแข็งออกมาเนี่ยครับผม เนี่ยแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่เข้าไป นะครับ ล้างมือก่อนดีกว่า ล้างมือแบบเร่งด่วนนะครับผม ก็หยิบน้ำแข็งใส่เข้าไป โอเค ใส่ไปเลย โอ้ย พ่อแม่พี่น้องหนูๆเด็กไม่ได้
แหลกไม่ได้นะคะ เชื่อกูเถอะ
กินขี้มือตัวเอง แล้วก็ใส่ไข่มุก
หมดเวลา
ใส่ไข่มุกไปเลยนะครับผม ไข่มุก ไป นี่ครับเราก็จะได้ ชานมแบร์เฮาส์แบบเร่งด่วนนะครับผม นี่ครับแบบทำเอง กับมือ เลยนี่ครับผม เดี๋ยวเรามา ดูกันครับ นี่ปักหลอด พร้อมกินนะผม เรามาชิมกัน แม่ปิดวิดีโอก่อนวิธีเนกาทีฟโอเคครับถึงเวลาที่เรามาต้องมาชิมกันแล้วนะครับผม ขี้แตกเลย นะครับ ไม่ต้องคนชาก่อนนะครับ มันก็กินได้นะ อร่อยเลยอะ แต่ว่ามันหวาน มันหวานแบบหวานหวานเจี๊ยบเลยอะ อาจจะเป็นที่ว่าตัวไข่มุกด้วยนะครับ การทำแบบนี้ ไม่ช่วยอะไรเลยช่วยให้ว่าเราไม่ต้องสั่งแก๊ปสั่งไลน์แมนเพื่อที่จะมากินชานมแค่แก้วเดียวนะครับทำเองก็ได้ อร่อยครับ วันนี้ไปเลยครับ สวัสดีครับ